สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอประจำวันของผมนะครับ ผมบุรินทร์ จันวิไชยเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดในเรื่องของ วิธีการสู่ความสำเร็จอีกวิธีการหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ สำคัญไม่แพ้กับวิธีการอื่นๆที่ผมเคยเล่ามานะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับ นั่นคือ คนสำเร็จต้องมีวินัยครับ ต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้แบบ 100% คำว่ารับผิดชอบตัวเองให้ได้ 100% ไม่ใช่ว่าการที่เราสามารถที่จะหาเงินได้ โดยไม่ต้องหวังพึ่งพ่อแม่ อันนี้ไม่ใช่นะครับคำว่ารับผิดชอบตัวเองให้ได้ 100% นั่นคือการมีวินัยกับตัวเองครับ เราจะต้องรู้จักวางแผนว่า 10 ปีชีวิตเราจะเป็นยังไง 5 ปีชีวิตเราจะเป็นยังไง 1 ปีชีวิตเราจะเป็นยังไง เดือนหน้าชีวิตเราจะเป็นยังไง วันพรุ่งนี้ชีวิตเราจะเป็นยังไง ลงรายละเอียดให้เยอะที่สุดครับ แล้วลิสต์มาเป็นกิจวัตรครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีกิจวัตรเป็นของตัวเองเมื่อตอนสมัยเรียน ถูกต้องไหมฮะ ว่าเราเรียนกี่โมง ต้องไปคาบไหน ไปเรียนที่ไหน หลังจากเลิกเรียนแล้ว แล้วก็ลิสต์มาว่าวันนี้เราจะต้องอ่านหนังสือเล่มไหนเพื่อสอบ Entrance หรือ O-NET A-NET ก็แล้วแต่ แต่หลังจากที่เราเรียนจบมาแล้ว น้อยคนครับที่จะมาทำตารางชีวิตของตัวเองเหมือนตอนสมัยเรียน ผมอยากจะบอกงี้นะครับว่า หลังจากที่เราเรียนจบมันไม่ใช่ว่าเราได้เรียนจบแล้วนะครับ หลังจากที่เราเรียนจบปุ๊บ เราเข้าสู่มหาลัยแห่งชีวิตทันที เราจะประสบความสำเร็จในมหาลัยชีวิตนี้หรือไม่ เราต้องมีวินัยครับ มหาลัยชีวิตของเรามันเหมือนกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง ถ้าเราไม่มีวินัยเจ๊งลูกเดียว เรียนไม่จบลูกเดียว เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตเราต้องมีวินัยครับ มีวินัยในเรื่องของการเงิน มีวินัยในเรื่องของการใช้ชีวิต มีวินัยในเรื่องของการทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นผมมีกิจวัตรประจำวันของผมทุกวันนะ ขนาดว่า ผมสร้างกิจวัตรประจำวันเป็นของตัวเองอะทุกวัน แล้วผมก็ทำแบบเนี้ยทุกวัน ก็ยังมีบางวันที่มันคลาดเคลื่อนนะ คลาดเคลื่อนไปจากตารางอะ แล้วคนที่ไม่เคยสร้างกิจวัตรประจำวันอะลองคิดดูสิ ว่าชีวิตเขาอะจะแถไปแถมาขนาดไหน คืออย่างนี้ครับ คนที่มีวินัยมันก็เหมือนกับต้นไม้ไม้ยืนต้นอะ ไม้ยืนต้นมันก็สูงชะลูด ยาวไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ส่วนคนไม่มีวินัยมันก็เหมือนกับไม้ล้มลุกอ่ะ ก็เลื้อยไปเรื่อยเลื้อยไปเรื่อยตามกาลเวลา ก็คือวางแผนเพียงแค่วันนี้พรุ่งนี้ วันนี้พรุ่งนี้อยู่ไปวันๆบางคนเนี่ยตื่นขึ้นมาไปทำงาน ก็ไม่รู้เลยว่า ทำไปเพื่ออะไรวะใช่ไหมฮะ เพียงแค่ว่าตื่นไปทำงานตอน8:30แล้วเลิกงาน 4:30กลับมานั่งดูละครแล้วพรุ่งนี้ก็ไปทำงานใหม่ วันศุกร์ก็ได้พัก แล้วก็วันอาทิตย์ก็เซ็งอีกวันจันทร์ก็ต้องไปทำงานอีก อย่างเงี้ยเหรอนี่คือกิจวัตรประจำวันแล้วเหรอผมว่าไม่ใช่อ่ะ สำหรับผมนะผมมีกิจวัตรประจำวันเลยว่าวันเนี้ยจะต้องทำอะไรบ้างแล้วถ้าเกิดว่าวันเนี้ยผมยังทำไม่เสร็จผมจะไม่นอน ทำให้มีวินัยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วผมเชื่อว่าชีวิตของเพื่อนๆก็จะประสบความสำเร็จ ทำให้ได้แบบวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันเลย นะฮะเมื่อเรามีวินัยกับตัวเองสิ่งหนึ่งครับที่เราจะได้นั่นคือความสม่ำเสมอ เมื่อเรามีความสม่ำเสมอและมั่นคงพอเราก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จครับผมจะบอกงี้นะครับว่า ถ้าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งติดต่อกันเกิน3วันมันจะกลายเป็นนิสัยครับถ้าติดต่อกันเกิน7วันมันจะกลายเป็นสันดานครับแล้วถ้าติดต่อกันเกินกว่า 10,000 ชั่วโมงก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆครับถ้าเพื่อนๆขี้เกียจไม่มีวินัยกับตัวเองเกิน 10,000 ชั่วโมงเพื่อนๆก็จะกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญในด้านของการขี้เกียจและไม่มีวินัย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำจนมีวินัยทำจนเชี่ยวชาญทีเนี้ยเพื่อนๆก็จะทำโดยที่เพื่อนๆไม่รู้ตัวครับ คนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาต้องมีวินัยกับตัวเองมากกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนถูกต้องไหมฮะ เขาต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นเขาต้องทำมากกว่าคนอื่นเพราะไม่เช่นนั้นเขาก็จะกลายเป็นคนทั่วๆไปนะครับถ้า เพื่อนๆ อยากที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอยากจะสำเร็จการศึกษาในมหาลัยชีวิตเพื่อนๆจะต้องมีวินัยในการใช้ชีวิตทุกขณะจิต นะครับ จะต้องรู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไร เวลานี้ยังต้องทำอะไร และต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้ 100% ครับ นั่นคือบังคับตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นมาบังคับ นะครับว่าหน้าที่ของเราในวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง ถ้าไม่สำเร็จจะไม่นอน นี่คือเทคนิคของคนที่ประสบความสำเร็จ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในคลิปประจำวันในวันพรุ่งนี้อีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ